วันนี้วานจะพาไปดูที่พักของวานนั่นก็คือ บ้านวาฬนั่นเองค่ะ วานมาสอบดำน้ำที่แสมสารสัตหีบเลยมาพักที่บ้านวาฬค่ะ บ้านวาฬอยู่ในท่าเรือวราสิน เดินเข้าซอยมาก็เจอเลยค่ะ ที่นี่เป็นที่พักขนาดสามชั้นค่ะ บรรยากาศดูอบอุ่นมากเลย ขึ้นมาที่ชั้นสองนี่ห้องพักครูบูมค่ะ ชั้นสองห้องพักไม่รวมห้องน้ำในตัวนะคะ ต้องเข้าแยกค่ะ แต่ก็เดินไม่ไกลค่ะ ออกมาก็เจอเลย อันเรามาต่อชั้นสามกันดีกว่าเป็นห้องพักของวานเองค่ะ ห้องวานเป็นห้องขนาดหกคนค่ะ มีเตียงสองชั้นสองเตียงแล้วก็เตียงใหญ่หนึ่งเตียงค่ะ ทีวีก็มีนะ แล้วก็สำคัญมากคือมีห้องน้ำในตัวค่ะ แต่ว่ามีแค่สองห้องเองนะ อ่ะ มาดูข้างนอกกันบ้างดีกว่า เนี่ยใครอยู่ชั้นสามนะ เหมือนเหมาฟลอร์ทั้งฟลอร์เลยค่ะ มีโต๊ะมีเตียงนอน และที่สำคัญมีวิวทะเลส่วนตัวให้ดูด้วยค่ะ แค่เดินออกมาก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ดูวิวทะเลแล้ว ที่ดีเวอร์วังก็คือที่นี่เป็นท่าเรือนะคะ ฉะนั้นใครที่มาดำน้ำที่นี่นะคะ สามารถใส่ชุดแล้วก็เดินขึ้นเรือได้ชิวๆเลยค่ะ นี่ไงเรือของเราค่ะ เรือวราสิน มาดำน้ำกันนะ